นิยายเสียงเรื่องรักร้ายๆของนายฉลาม ประพันธ์โดยแพรสีนิล ภาคเสียงโดยกรันกร ผลิตโดย Watchman Studio ตอนที่ 3 ทาบทาม วันนี้อาจจะเป็นเช้าที่แสนสดใสของใครหลายๆคน แต่ไม่ใช่กับญาดา เธอง่วงจะตายอยู่แล้ว เพราะช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ญาดานอนดึกแทบทุกวัน ตอนนี้จึงไม่พ้นง่วงงุน เมื่อต้องจิกหัวตัวเองขึ้นจากเตียง เพื่อมาเรียนคาบเช้าหนำซ้ำยิ่งพอมีเสียงโทนเดียวของอาจารย์ประจำวิชากำลังพูดตามข้อความที่ปรากฏอยู่บนสไลด์เป็นตัวขับกล่อม เธอก็สับประงกครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าสติจะหวนกลับคืนเข้าร่าง ก็ตอนเธอได้ยินเสียงพูดคุยราวกับนกกระจอกแตกรัง แล้วตามด้วยเสียงแจ๋นๆของคนข้างกาย หมดคาบแล้วเจ้าค่ะ ไปไปไปเก็บของ หิวจนจะกินควายได้ทั้งตำบลแล้วเนี่ย ญาดาคลางรับในลำคอ เธอส่ายหน้าแรงๆไล่ความง่วงงุน หยิบชีทเรียนขึ้นมากอดแนบอก ก่อนจะส่งมืออีกข้างไปคล้องเข้ากับแขนก้านแก้ว ลากที โอ้ยถ้ารู้ว่าจะง่วงทีหลังก็นอนตั้งแต่เที่ยงคืนสิยะแม่คุณ ก็หนังมันสนุกอ่ะ แกนั่นแหละ เอามาป้ายยากันทำไม ดูสิใต้ตาดำแบบอายครีมก็เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย อ้าว โทษฉันเฉย สรรพนามแปรเปลี่ยนไปตามความสนิทสนมที่ก่อตัวขึ้น สองสาวมองตาทำหน้าเอือมใส่กันครู่หนึ่ง ก็เปล่งเสียงหัวเราะร่า กึ่งลากกึ่งจูงกันออกมาจากห้องเรียน ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการออกมาใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีแม่บ้าน ไม่มีคนรถ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลิศหรู และยังต้องอาศัยร่วมกับคนอื่นเป็นครั้งแรก หากญาดาก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนี้ได้อย่างรวดเร็ว มิหนำซ้ำ เธอยังชื่นชอบชีวิตแบบนี้เอามากๆ ชีวิตที่ไม่มีใครคอยมากำหนดกฎเกณฑ์ในทุกฝีก้าว ว่าวันนี้เธอต้องทำอะไร หรือเดินไปทางไหน ชีวิตที่เธอสามารถหัวเราะได้อย่างเต็มเสียง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนใครตำหนิว่าไม่เหมาะสม ชีวิตที่แค่ได้นอนเกลือกกลิ้ง เคี้ยวขนมไป ดูซีรีส์ไป ก็ยังสุขใจได้ ถึงแม้ฟูกบนเตียงมันจะแข็งๆหน่อยก็เถอะ วันนี้เราจะกินอะไรกันดีอะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนั้นกันอีกดีไหม เท่านี้คนหน้าง่วงก็สดชื่น ตาลุกวาวขึ้นมาทันที เอาเอาเอา โอเค งั้นเราไปโรงอาหารตึกเรียนรวมหนึ่งกัน ทว่าทั้งคู่เพิ่งเดินพ้นประตูไปได้เพียงนิด สองเท้าก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อมีรุ่นพี่คนหนึ่งถลันเข้ามาขวางหน้าพวกเธอ พร้อมรอยยิ้มหวานหยด น้องญาดา อ๋อพี่คนสวยคนนั้น <laughs> ชมกันตรงๆแบบนี้พี่เขินเลยอ่ะแต่ก็ยอมรับแหละว่ามันจริง แล้วอีกฝ่ายก็บิดไปบิดมาคล้ายขวยเขินจนก้านแก้วกับญาดาถึงกับกลั้นหัวเราะไม่อยู่แต่แล้วบรรยากาศขบขันที่เพิ่งเกิดขึ้นก็โดนสกัดด้วยคำทักท้วงของคนที่เพิ่งเดินตามมาสมทบทีหลัง ไปตัดแว่นหน่อยไหมเดี๋ยวพาไป ปากนะไอ้ฉลามหญิงสาวหันไปแวดเสียงใส่เพื่อนที่เสนอหน้าตามมาหากพอประโยคถัดๆมาเธอลดระดับเสียงลงให้เหลือเป็นการกระซิบ แล้วนี่จะตามมาทำไมฉันบอกแล้วไงว่าให้รออยู่ข้างล่างน่ะเดี๋ยวน้องเห็นหน้าแกก็ไม่ยอมตอบตกลงกันพอดีพยักพเยิดหน้าไล่จากนั้นก็รีบหันไปคว้าแขนรุ่นน้องกันเจ้าหล่อนเดินหนี อย่าไปสนใจเพื่อนพี่เลยนะคือที่พี่มาหาเนี่ยพี่มีเรื่องอยากจะคุยกับน้องญาดาสักหน่อย ขอเวลาสักแป๊บได้ไหมจ๊ะ ถึงจะไม่รู้ว่ารุ่นพี่จะคุยเรื่องอะไรแต่ดูจากท่าทางเป็นมิตรแถมยังมาดักรอถึงที่ขนาดนี้รุ่นพี่คงต้องการความช่วยเหลือบางอย่างคิดดังนั้นญาดาเลยยอมตอบรับโดยง่าย ก็ค่ะได้ค่ะงั้นฉันลงไปจองโต๊ะรอนะ ก้านแก้วเสนอรอกระทั่งเพื่อนพยักหน้าเป็นอันว่าตกลงจึงค่อยปลีกตัวออกไปไม่ใช่ว่าไม่ห่วงแต่เพราะเธอรู้จักรุ่นพี่กลุ่มนี้ดีทุกคนล้วนนิสัยน่ารักและไว้ใจได้แต่ น่าจะยกเว้นอยู่คนนึงละมั้งเพราะวันนี้เธอว่าสายตาของรุ่นพี่เวลามองเพื่อนของเธอนั้นมันดูเปลี่ยนไป โอ๊ยตกหลุมแล้วแน่ๆก้านแก้วเปล่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างกลั้นไม่ไหวก่อนจะเร่งสับฝีเท้าวิ่งลงไปยังโรงอาหารชั้นล่างอย่างอารมณ์ดีงั้นพี่ขอแนะนำตัวก่อนพี่ชื่อธัญญาอยู่ปี 2นะ ธัญญาที่เห็นรุ่นน้องมองตามเพื่อนตาละห้อยรีบเบนความสนใจริมฝีปากระบายยิ้มสวยอย่างประจบ อ่ะค่ะ ว่าแต่พี่ธัญญามีอะไรจะคุยกับดาเหรอคะถามไปก็อดหันไปขมวดคิ้วใส่คนยียวนที่เอาแต่จ้องหน้าเธอไม่หยุดนับตั้งแต่มาถึงไม่ได้ไม่รู้จะจ้องอะไรนักหนา พี่อยากจะขอให้น้องญาดาช่วยลงประกวดดาวเดือนให้สาขาเราหน่อยนะจ๊ะ อ๋อค่ะ ฮะ เดี๋ยวนะคะพี่ธัญญาอยากส่งดาไปประกวดดาว ญาดาย้อนถามอีกครั้งอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ใช่จ้ะนะช่วยสาขาหน่อยนะปีนี้พี่อยากชนะจริงๆเหตุผลที่ทำให้คนโดนทาบทามตัวงงหนักกว่าเก่าจริงอยู่ว่ามีคนชมเรื่องหน้าตาของเธออยู่บ่อยครั้งแต่เธอมองว่ายังมีคนที่สวยและครบเครื่องกว่าเธออีกมากดาว่าดาไม่ไหวแล้วค่ะดาไม่มีความสามารถอะไรที่พิเศษพอจะไปโชว์ใครได้เลยนะคะ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ายายเด็กเนี่ยไม่มีใจจะช่วยสาขาหรอก คนที่ยืนเงียบอยู่นานโผล่ขึ้นทะลุปล้องทำเอาสองสาวหันควับ ฉลามอย่าเพิ่งยุ่ง ธัญญาชักสีหน้าใส่เพื่อนอย่างเหลืออดเพราะคำพวกนั้นอาจทำให้แผนตะล่อมของเธอพังไม่เป็นท่า ส่วนญาดาเองเมื่อถูกว่ากระทบกระเทียบก็เกิดอาการหน้าตึงไม่ต่างรู้สึกราวกับโดนด่าแสกหน้าว่าเห็นแก่ตัว ไม่ใช่ว่าดาไม่มีใจจะช่วยสาขาแต่ดารู้ตัวเองดีว่าเป็นยังไงขีดจำกัดของตัวเองมีแค่ไหนต่างหากค่ะดาเลยไม่อยากทำให้สาขาขายหน้า ตอนนี้เธอก็ทำอยู่นะ แถมเธอทำให้สาขาไม่มีตัวแทนไปประกวดในปีนี้ด้วย เอ๊ะแล้วทำไมต้องมาไล่บี้เธอแบบนี้ด้วยเนี่ย ญาดาขึงตาดุสู้ทั้งหงุดหงิดทั้งไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องมากดดันกันด้วยคำพูดไม่ดีแบบนี้ต่างจากฉลามที่ยิ่งเห็นเด็กสาวมีปฏิกิริยาตอบรับมุมปากก็ยิ่งโค้งตัวสูงขึ้น แววตาวาววับนึกสนุกว้าวใจเย็นๆก่อนนะพี่น้อง เมื่อเห็นว่าทั้งสองยื่นหน้าเข้าไปใกล้จนสถานการณ์ดูคล้ายจะลุกลามกลายเป็นการทะเลาะกันมากกว่ามาขอความช่วยเหลือธัญญาเลยรีบเข้ามาเบรกอารมณ์ก่อนจะผลักเพื่อนให้ถอยห่างไปรอข้างล่างเลยอย่ามาทำให้เสียเรื่อง เฮ้อเสียเรื่อง มันเสียเรื่องตั้งแต่แกเลือกยีเด็กนี่แล้วธัญญา ไอ้ฉลามพนันกันไหมล่ะฉันวาง 5,000 เลยอย่ามาไร้สาระจะไปไหนก็ไปเลย คราวนี้ธัญญาไม่แค่เอ่ยปากไล่สองมือยังฟาดเข้าที่ต้นแขนและแผ่นหลังของเพื่อนสนิทไม่ยั้งทำเอาญาดาคันไม้คันมืออยากร่วมวงด้วยหากก็ติดที่อายุน้อยกว่าจึงได้แต่ทำในห้วงจินตนาการซึ่งใช่ว่าฉลามจะมองไม่ออกว่าเด็กสาวคิดอ่านอย่างไรก็ทั้งสีหน้าทั้งแววตาเธอมันฟ้องชัดแถมสองมือยังกำชายกระโปรงพีเสียมันยับยู่ขนาดนั้น อยากหยุมหัวเขามากเลยสินะ ยิ่งคิดฉลามก็ยิ่งขบขันเขาแค่หัวเราะในลำคอยังอดไม่ไหวยักคิ้วหลิวตาทิ้งความยียวนไว้ให้ก่อนจากไปพร้อมความสุขใจที่เริ่มก่อตัวขึ้นนับตั้งแต่ได้เห็นป้ายชื่อของเธอในวันนั้น พี่ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะมันปากไม่ดีแต่ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรหรอก มันแค่มีปัญหาเรื่องการใช้คำพูด ญาดาละสายตาจากคนกวนประสาทมาพยักหน้าหงึกหงักว่าเธอเห็นด้วยกับประโยคท้ายเต็มกำลัง รุ่นพี่คนนั้นไม่เพียงมีปัญหาแต่ยังเป็นตัวปัญหาอีกด้วย เฮ้ยเสียดายความหล่อสวรรค์ไม่น่าให้มาผิดคนเลย ว่าแต่น้องญาดาจ๋าไม่คิดเปลี่ยนใจจริงๆหรอหนูเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะ ธัญญายังคงตะล่อมต่อ ดาก็อยากช่วยนะคะแต่การขึ้นเวทีไม่ใช่เรื่องที่ดาถนัดจริงๆญาดาพยายามปฏิเสธให้นุ่มนวลที่สุดแต่พอเห็นรุ่นพี่หน้าม้อยอย่างคนผิดหวังเสียเต็มประดาเธอก็มิอาจเมินคำขอนี้ไปโดยไม่ช่วยอะไรได้ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ให้ดาช่วยพี่ทางอื่นแทน อย่างเช่นแต่งหน้าทำผมอะไรพวกนั้นดาพอทำได้นะคะ แต่พี่จะให้น้องดาแต่งหน้าทำผมให้ใครล่ะคะ ถ้าพี่ยังหาคนเป็นตัวแทนประกวดดาวไม่ได้ ธัญญายิ้มอ่อนถอนหายใจแรงๆอย่างไม่คิดปิดบังในความผิดหวังที่มีพลอยทำให้ญาดารู้สึกกระอักกระอ่วน แต่เพียงไม่กี่วินาทีบรรยากาศก็คล้ายแปลเปลี่ยนเมื่อจู่ๆรุ่นพี่สาวเงยหน้าขึ้นมาทำตาวาววับใส่ หนำซ้ำยังคว้ามือเธอไปจับแน่น น้องญาดา คะคะ อดไม่ได้ที่จะสะดุ้งเมื่ออีกฝ่ายเล่นตะโกนเรียกในระยะประชิด งั้นถ้าพี่อยากให้เพื่อนน้องคนเมื่อกี้ช่วยล่ะจะได้ไหม อันนี้พี่ต้องคุยกับก้านเอาเองนะคะดาช่วยเกริ่นให้ได้แต่เรื่องการตัดสินใจคงต้องให้เจ้าตัวเขาเลือกเอง ไปงั้นไปข้างล่างกันพวกน้องจะไปกินข้าวกันใช่ไหมมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง ทว่าไม่ทันที่ญาดาจะได้ตอบรับหรือปฏิเสธเร็วแขนก็ถูกรุ่นพี่ดึงไปคล้องก่อนออกแรงฉุดให้เดินตามความกระตือรือร้นและเสียงเจ้ยแจ้วยามสรรหาหัวข้อมาคุยด้วยทำเอาญาดาอดยิ้มไม่ได้กระทั่งทั้งคู่เดินเข้ามายังเขตโรงอาหารนั่นแหละรอยยิ้มก็เลือนหายเหลือเพียงสีหน้าฉงนทำไมเขาถึงนั่งอยู่กับเพื่อนเธอได้แถมบนโต๊ะยังเต็มไปด้วยของกินอะไรเนี่ย ญาดาขมวดคิ้วเบนสายตาไปส่งข้อความถามหากการแก้วกลับอมยิ้มกรุ้มกริ่มกวักมือเรียกขณะที่อีกมือคว้าลูกชิ้นมาส่งเข้าปากเคี้ยวแก้มตุยมาเร็วรุ่นพี่สาวผละลงไปนั่งร่วมวงแล้วร้องเรียกเธออีกคนญาดาเลยจำต้องหย่อนสะโพกลงนั่งตามอย่างเลี่ยงไม่ได้ ช่างเป็นมื้อที่แปลกประหลาด ถึงอาหารจะถูกปากเสียงพูดคุยจะช่วยลดความกระอักกระอ่วนระหว่างคนทั้งสี่ทว่าความหงุดหงิดก็ยังโจมตีญาดาอยู่เนืองๆเพราะสายตาของคนนั่งตรงข้ามไม่รู้จะจ้องอะไรนักหนาหน้าเธอมันมี DNA แปะอยู่หรือไงโชคดีที่5 นาทีต่อมารุ่นพี่ได้รับข้อความตามตัวจึงขอปลีกตัวออกไปก่อนญาดาเลยมีโอกาส enjoy กับก๋วยเตี๋ยวชามโปรดกระนั้นก็ไม่วายหันไปจิกกัดคนที่ดูมีความสุขจนออกนอกหน้า เพิ่งรู้ว่าแกซื้อได้ด้วยของกิน ถ้ามากพอก็นะ การแก้วไหวไหลน้อมรับอย่างน่าชื่นตาบานส่งผลให้เสียงหัวเราะหวานใสดังประสานกันระงม และยังลอยแว่วมาถึงหูของคนที่กำลังยืนพิงผนังลอบมองสองสาวอยู่อีกด้านของโรงอาหาร ฉลามแกรู้ได้ไงวะว่าน้องเขาจะยอมเสนอตัวช่วย ฉันเก่ง ฮะหลงตัวเอง ธัญญาเบ้ปากแล้วก้าวเข้ามายืนขนาบข้างมองเพื่อนทีมองรุ่นน้องทียิ่งเห็นสายตาที่เพื่อนใช้มองรุ่นน้องคนนั้นเธอก็ยิ่งแน่ใจในสิ่งที่คิด นี่แกชอบน้องเขาเหรอสายรหัสกันนะแก คิดดีๆ แล้วไงห้ามสายรหัสคบกันแต่เขาจำเป็นต้องทำตามหรอ ไม่สนหรอกสำหรับคนอย่างฉลามกฎมันมีความหมายเดียวเท่านั้น มีไว้ให้แหก
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะเอามาลงในอนาคตกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ